รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน
รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะมาวันนี้เรามาพบกับค่าย Mazda กันบ้างนะครับเป็น Mazda B2500 นะครับหรือ Mazda Thunder นะครับภายใต้เครื่องของ Isuzu นะครับ 4JA1 นะครับ 2005 DI นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นเขาเรียกมังกรดำนะครับสีสันโดยรวมนะครับเท่าที่ผมมองนะครับก็ถือว่าโอเคนะพอได้นะครับทุกอย่างว่ากันตามสภาพนะครับมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับเครื่องดีคัสซีดีนะครับช่วงล่างดีภาษีไม่ขาดนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้ภายในก็ค่อนข้างดีนะคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับสวยนะครับไม่ขาดนะครับพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่นะครับเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยธรรมดานะครับเบาะแคปหลังก็ไม่ขาดนะครับสวยนะครับห้องเครื่องดูง่ายนะครับเครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับรถคันนี้นะครับแล้วอุปกรณ์ในตำแหน่งเนี่ยในตำแหน่งห้องเครื่องเนี่ยถูกต้องหมดนะครับแผ่นแจมกันร้อนมีอยู่ครบนะครับคันหน้าเลขคมชัดเดิมคันนี้คันหน้าเดิมฝั่งเลยนะครับแผงประตูก็โอเคนะครับพอได้ไม่น่าเกลียดนะครับเบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 69,000 บาทนะครับเหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับสามารถโทรต่อรองโทรสอบถามกันก่อนนะครับก่อนออกเดินทางได้นะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอเมืองนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้แนะนำรถแบบนี้ชี้เป้ารถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับทางเราจะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับจากnano ok นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ